10 ประการได้เกิดขึ้น พวกท่านจะได้พบกับวันกิยามะฮ์ 5 ประการต่อมาคือ 6. การมาของยะญูดและมะญูด 7. เกิดแผ่นดินสูบทางทิศตะวันออก 8. เกิดแผ่นดินสูบทางทิศตะวันตก 9. เกิดแผ่นดินสูบทางคาบสมุทรอาหรับ 10. ไฟจะลุกไหม้จากดินแดนยะมัน และจะขับไล่ผู้คนมารวมกันณสถานที่รวม จากท่านฮุซัยฟะห์ อัลกิฟารี รายงานโดยมุสลิม อบูดาวุด และเตอร์มิซี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับเบรกที่2ของรายการท่านถามอิสลามตอบครับตอนนี้ต้องขอมาอัฟพี่น้องที่ดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าดูไม่ได้จริงๆนะฮะเน็ตกำลังแก้ไขอยู่อินชาอัลลอฮ์คุณอิบรอฮีมคุณหนึ่งมาแล้วก็ไม่นานน่าจะดูได้เป็นปกตินะครับตอนนี้จะมีปัญหานิดนึงนะครับก็แต่ว่าพี่น้องที่ดูทาง ดาวเทียมนะครับก็ขออนุญาตที่จะฝากหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็วิธีการติดต่อกันไว้ก่อนเลยนะครับพี่น้องสามารถติดต่อมาได้นะครับคำถามสด 02 735 4935 นะครับ 02 735 4935 หรือ SMS รวมถึงโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามไว้ได้ที่หมายเลข 085 351 7116 นะครับ 085 351 7116 ที่พี่น้องเห็นเขียนว่า SMS นั่นนะครับพี่น้องโทรศัพท์มาถามก็ได้ไม่ต้อง SMS ก็ได้นะครับถามสดก็ไม่ต้องสดก็ได้ฝากคำถามได้เหมือนกันทั้งสองช่องทางก็เป็นช่องทางที่พี่น้องสั่งทางทีมงานแจ้งทางทีมงานได้หมดเลยนะครับว่าต้องการที่จะฝากเอาไว้อย่างไรแล้วก็คำถามในรายการเราก็ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงพี่น้องรีบโทรศัพท์มาก่อนทิ้งคำถามเอาไว้แล้วค่อยมานั่งฟังที่หลังก็ได้ในช่วงต้นๆของรายการแบบนี้นะอาจารย์นะฮะ ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเดี๋ยว ก่อนที่จะตอนนี้ยังรอคำถามพี่น้องอยู่นะครับ
ครับ
ประชาสัมพันธ์เรื่องของงานใต้ร่มเงาอิสลาม
ครับ
ในวันเสาร์นี้
ฮะ
นะฮะก็จัดขึ้นที่ซอย อ่อนนุช53นะครับชื่อมัสยิดผมจำไม่ได้จริงเอกสารอยู่ด้านล่างเดี๋ยวช่วงเบรกจะให้น้องๆไปเอาให้นะครับแล้วก็มีการบรรยายตั้งแต่ 16 นาฬิกาทีเดียวนะครับถึงกระทั่งประมาณ 22 นาฬิกานะครับก็มีอาหารจำหน่าย
ครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆการดะวะห์ทำงานศาสนาดีๆนะครับโดยอาจารย์ ซอดิกีนอับดุลบารีนะครับก็ฝากพี่น้องไปแล้วก็รู้สึกว่าทีมงาน White Channel ก็คงจะไปร่วมงานนี้กันอย่างล้นหลามทีเดียว
เรียกว่าร้านค้าของ White Shop นี้ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามนะฮะ
ไปเลยแน่ๆ
ก็มี คณาจารย์เนี่ยจะว่าผมไม่เอ่ยถึงนะฮะอาจารย์
เนี่ยเดี๋ยวให้เด็ก
วิทยา วิเศษรัตน์
เนี่ยอยู่ตรงนี้แกะมาได้ก็ได้ครับ
อันนี้ช่วยแกะไอ้แผ่นใหญ่ๆนั่นให้หน่อยนะฮะอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขอาจารย์อินยาสนาคนาวา
เพราะมันมีหัวข้อเรื่องด้วยอะไรด้วย
ใช่นะฮะแล้วก็อาจารย์ ยายาโตมางีนะครับสี่ท่านนี้เป็นผู้อาวุโสแห่งวงการเลยนะครับแล้วก็ไปรวมกันที่นั่นในตั้งแต่ช่วงอัสลีนะครับก็พี่น้องที่เป็นคอท่านอาจารย์ทั้งสี่ท่านซึ่งเชื่อว่าล้นหลามแน่นอนเนี่ยก็ไปกันแล้วก็ในช่วงเย็นๆนะครับช่วงหลังมักริบไปแล้วก็จะเป็น
ครับ รู้สึก ต่อ
รุ่นคนรุ่นหนุ่มหน่อย มีบุครีนะครับอาจารย์บุครี มี คุณนบนะถ้าผมจำไม่ผิดเอามาเลยครับเดินเข้ามาเลยครับ
เดินมาเลยครับ
ไม่ต้องเกรงใจครับ มีใครบ้างอาจารย์
เอา แผ่นเล็กหน่อย
อาจารย์ยูซุฟศรีมาลานะอาจารย์อดนานาแซ
นี่เนี่ยเอาใหม่หัวข้อส่องทางธรรมเนี่ยทางนำสร้างศรัทธา
นำทางนะฮะส่องทางธรรมนำทางสร้างศรัทธานะครับอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขอาจารย์อิลยาสนาคนาวาอาจารย์วิทยาวิเศษรัตน์และอาจารย์ยะยาโตมางีอันนี้ตั้งแต่ 16 นาฬิกา
ครับ
งานเริ่มเนี่ย 14 นาฬิกานะครับ
โอ้โห บ่าย 2 โมง
บ่าย 2 โมง แล้วก็ 5 โมงครึ่งในช่วงเย็นนะครับเปิดใจอาจารย์ชลิตภูลศิลป์นะครับบนเส้นทางส่องทางธรรม
ครับ
นะครับแล้วก็โอเคแนะนำมูลนิธิส่องทางธรรมนะครับเพราะตอนนี้ส่องทางธรรมเป็นมูลนิธิแล้วนะครับตอนหลังละหมาดมักริบนะครับแล้วก็หลังละหมาดอิชานะครับเริ่มต้นที่นักเขียนที่เป็นนักเขียนที่อยู่ใน
ครับ หนังสือ
หนังสือนะครับ
ครับ
สิ่งที่ฉันอยากเห็นสิ่งที่ฉันอยากเป็นนะครับอาจารย์ยูซุฟศรีมาลาอาจารย์อัดนานาแซอาจารย์บุคอรีอันการิมีอาจารย์นาอิมงเสงี่ยมแล้วก็อาจารย์ซอดิกินอับดุลบารีนะครับ แล้วก็เวลา 21 นาฬิกานะครับสนทนาเรื่องรักใครเกลียดใครด้วยเหตุใดนะครับ <laughs> แต่เชคริดออาหมัดสมดีแล้วก็อาจารย์มูริทิมาเสนครับพี่น้องอย่าให้ความห่างไกลอย่าให้ความห่างไกลทำให้เราห่างกันนะอันนี้เป็นสโลแกนของแกนะครับ
สโลแกน
ก็ที่ เสาร์นี้นะฮะเสาร์ที่ 14 ธันวา
เนี่ยมัสยิด
2 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะครับมัสยิดดารุลมุตตะกีนนะครับเกาะกลาง อ่อนนุช 53นะครับดารุลมุตตะกีนนะฮะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ส่องทางธรรมไปจัดที่นั่น
ครับ ก็ต่ออายุหนังสือด้วยนะฮะ
นะ ฮะ
อายุสมาชิก1 ปี 420 บาทเอง
ครับ
12 ฉบับนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อได้ผมไม่รู้ว่าร้านอาหารเต็มแล้วหรือยังอาจจะเต็มแล้วนะครับ 0875003990 0816954835
ก็โทรไปแล้วกันอย่าไปตอบแทนเขาเลยเดี๋ยว เขาเกิดยังไม่เต็ม
เผื่อยังไม่เต็มแต่เชื่อว่าเต็มแล้ว
ก็ตอนนี้อินเทอร์เน็ตดูได้แล้วนะฮะทีมงานบอกครับดูได้แล้วครับ
จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ก็แหมคุณหนึ่งมา
ทำดีละ ใช่ฮะคุณหนึ่งเนี่ย
ก็เพิ่งมาจากเชียงใหม่เหมือนกัน
พอดีเราก็จัดสรรนะคนที่ยังไม่นิกะเนี่ยเพราะว่าแกว่องไว
ว่องไว ว่องไวนะมาแล้วครับ
ทำดีละเห็นหน้าเราแล้วนะครับ ก็สุดยอดเลยนะครับตอนนี้พี่น้องคงได้ยินโอเคได้ยินเสียงแล้วด้วยนะครับ
ก็คุณหนึ่งก็เสร็จแล้วแกก็ไปนอนละ นะชีวิตแก
อย่างนั้นเลยล่ะ
เนี่ยแกก็ไปนอนละ
อ๋อครับผมครับผม ชีวิตสบายๆนะมาถึงทำงานแก้
สบายสบาย ก็เรียกใช้ไงก็เสียบเสียบถอด
วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง
แค่นี้
10 นาที
10 นาทีแล้วก็เดี๋ยวไปนอน
ที่เหลือ นอนครับผม
ครับ
ครับ เดี๋ยวแกก็ดึงปลั๊กออก <laughs> ช่วงรายการของคนนี้นี่
แล้วพอดึงปลั๊กบอกก็เรียกใช้แกงไง
แกก็ลุกขึ้นมา
แล้วขึ้นมาครับอันนี้ทีมงานไว้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม เอาละ คุณซุปเปอร์ยังเนี่ยคุณซุปเปอร์ยังเนี่ยไม่ไปได้ไงอยู่พิษณุโลกนี่เอง
ซุปเปอร์ยัง แล้วไปป่ะไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไม่เจอนะฮะอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับคุณสลามครับ
<coughs> บางฮุเซนและอาจารย์มูริดท่านทั้งสองสบายดีนะครับไปเชียงใหม่มาเป็นไงบ้างนะครับ
ครับครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
กีเหลาซะยาวเลยนะครับ
ก็นิดนึงนะฮะทางเชียงใหม่นี่ถือว่าอบอุ่นจริงๆ
อบอุ่นอะไรเขาอากาศเย็น
พี่น้อง ให้การต้อนรั
อ๋อความต้อนรับเป็นอบอุ่น
บนี่อบอุ่นมากนะครับแล้ว
ครับ
พี่น้องก็มาทักทายกันอย่างล้นหลาม
ครับ
คุยกัน นะแล้วก็เหมือนเราไป เพิ่งอะไรนะเหมือนไปกันทุกปี
อย่างนั้นเลยนะ
<laughs> เหมือนไปกันทุกปี
มันไปกันทุกปี
จริงๆแล้วนานแล้วนานมากที่ไม่ได้ไปโดยเฉพาะผมเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยเรียกว่าน่าจะไปบุกเบิกด้วยซ้ำไป
คือ อาจารย์มูริสเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปที่ไหนนานๆเนี่ยถ้าไปปุ๊บจะตีสนิท
จะ
เหมือนกับแบบเพื่อเจอทุกวันเลย ไม่สนิทตลอด
นี่ตลอด
นะครับ แล้วอย่างถ้าผู้หญิงถ้าผู้ใหญ่ท่านไหนเลี้ยงอาหารเนี่ย
โอ้โหจำแม่น
รักเลยรัก <laughs> รักเลยสุดหัวใจเลยนะฮะอันนี้เป็นสโลแกนของท่านนะฮะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้าวว่าไปครับ
อ้าวว่ากันคำถามแรกเลยนะครับ
อ้าว ครับก็ซุปเปอร์ยันมีอะไรแค่เนี้ย
มียังนี่ไงทุกพยางถามมาบอกว่ามีความเห็นอย่างไรถ้าผู้ปกครองบางท่านเนี่ยมีความคิดว่าให้เด็กๆได้ลองทำในสิ่งที่ผิดก่อนแล้วค่อยสอนว่ามันไม่ดีอย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้อยู่ในศาสนาเดี๋ยวพอเด็กโตขึ้นมา ก็จะได้ไม่ไปอยากทำสิ่งนั้นให้ลองก่อนจะได้มีความรู้สึก จะได้ไม่มีความรู้สึกว่าอยากทำอีกเพราะว่าเคยลองมาแล้วเช่นผู้ใหญ่บอกไปเล่นน้ำสงกรานต์เลย ไปจัดงานวันเกิดเลยจะได้รู้ไง ไหนๆก็เอาเดี๋ยวค่อยมาบอก
ถ้าใช้ตรรกะนี้ นะครับ สิ่งที่นบีได้ว่ามาเนี่ยสูญเปล่าเลย
ล้มเหลว
ล้มเหลวเลย เพราะถ้ารอซูลมาห้าม คือเนี่ยตรงนี้ก่อนคุณเซนอิสลามเนี่ยเขาจะมีสองช่อง
ไม่มีสีนะ
หนึ่ง ไม่มีแค่สองช่องอ๋อสี่นี่คือมุสลิม
ไม่สองช่อง
รายการมุสลิมนะแต่ว่าอิสลามเรามีแค่สองช่อง
อ๋อครับผม ผมไม่เกี่ยว
หนึ่ง ช่อง
ครับ
หนึ่งช่องอะไร
ครับ
ช่องที่ส่งเสริมความดี
ครับ
บินมะรูฟ
บิสมิลลาห์
สองอีกช่องหนึ่งก็คือช่องของห้ามปรามความชั่ว ฉะนั้นอิสลามต้องเดินแบบนี้ ตันฮาวเนนมุงกัรห้ามชั่วด้วย
อืม
แล้วก็ตะมูรูบินมะรูฟใช้สิ่งดีด้วย
อืม อืม
ถ้าใช้ดีไม่ห้ามชั่วไม่ใช่ไม่เรียกสังคมมุสลิม
อืมอืม
หรือว่าห้ามชั่วนี่ห้ามชั่วด้วยนะแล้วไม่ใช้สิ่งดีเนี่ยไม่เรียกสังคมมุสลิมแต่อันนี้ตรรกะมาใหม่
อืม อืม
ดีไม่บอก ชั่วก็ยังไม่บอก
อืมอืมอืม
<laughs> ให้ทำก่อน
อืม
ไอ้ไปเล่นสงกรานต์เล่นแล้วยังไงแล้วเป็นไงว่าเกิดเด็กติดใจปีหน้าเล่นต่อล่ะ
อืม เด็กอ่ะมัน ไม่ควรอะไรที่เลวเนี่ยไม่ควรที่จะให้มันรู้หรอกนะครับ
ใช่ไปดื่มเหล้าก่อน
แล้วค่อยมาบอก
ดื่มแล้วเกิดถ้ามันติดล่ะ
อย่างนี้เวลาโต๊ะครูเนี่ยอยากจะมาสอนนักเรียนเนี่ยนะเหล้าไม่ดีเนี่ยไม่ได้ไปกินเหล้ามาก่อน
ผมไม่กินเหล้าก่อน คือแนวทางกับเป้าหมายอิสลามต้องตรงกัน
อ๋อ อ่าฮะ
แนวทางก็คือเป้าหมายเราดีนะให้เด็กทำสิ่งดีแต่แนวทางเราให้เด็กไปกินเหล้าก่อน ไปเล่นสนุกก่อน
ไม่มีหรอกครับ ไปทำเลวก่อนแล้วให้จะได้รู้ว่ามันเลวอ่ะ
ก็นั่นไงมันไม่
มันไม่มีของ
คือ
ไม่ใช่
ถึงว่าเขาบอกว่า
ของมุสลิมอย่างเดียวของประเทศไหนก็ไม่มีอะครับ
ตรรกะเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ครับ
ถ้าอย่างนั้นอย่าว่าแต่เอาว่าเรื่องของกฎหมายอิสลามเลยกฎหมายของกาเฟรเขาก็ไม่ใช้
อืม อืม
เขาไม่ใช้เลยเอ้าเยาวชนตีกันเลย
อืมเออ
เอ้าเยาวชนเอ้านี่ใบท่อมนะน้ำท่อมนะเอาเสพเลย
เอาเลยจัดไป
อันนี้ไออันนี้อ้วกอ่ะเห็นไม่ดีใช่ไหม
อืมอืม
อ้าวไม่ดีถามว่า
แต่ไอ้ที่เห็นมันติดกันอยู่เนี่ยนะมันก็รู้ว่าไม่ดีแต่มันติดแล้วไง
ไม่ดี และที่สำคัญคือพอห้ามเนี่ยมันยังเป็นเลย
ถ้ามันยากอะนะถ้ามันเลิกได้ง่ายอะนะเขาไม่ห้ามกันขนาดนี้หรอก
และ ใช่
มันเลิกยากจริงๆใช่
ก็นี่ขนาดห้ามยังติดกันงอมแงม และนี่ปล่อยให้ไปทำก่อน
อ๋อเรื่องเลวเนี่ยชัยฏอนมันกระซิบเราตลอดเวลาว่าไม่ทำเหอะนิดนึง
อันนี้ตรรกะชัยฏอนไม่ใช่ตรรกะอิสลามอันนี้ผมพูดไม่แรงนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย ครับครับผม พูดถึงช่องอิสลามเนี่ยตอนนี้เข้าถึงมากนะพี่น้องเราดูวันก่อนที่เชียงใหม่เหมือนกันมาทักผม โอ้ยฮุเซนใช่ไหมเนี่ยจำได้ฮุเซน
อืม อืม
จัดกับฟูอาร์ตดีมากเลยผมฮะ ผม White Channel ครับ
เหรอ
อะไรนะฮะก็แสดงว่าเขาจำชื่อไม่แม่น
แต่ว่า จำชื่อไม่แม่น
ก็จำชื่อจำมูริสไม่ได้นะฮะ
โอ้โห
แต่จำบทหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้มูริสกับฟูอาร์ตอาจจะใกล้ๆกันมั้งเขาว่าอย่างนั้นนะ
เหรอ ถ้าทรงไม่เหมือนกันเลย <laughs> อ่ะต่อเลยครับ
ถ้าผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้ว
ผมนิดนึงผมก็เคยถูกทักว่าอยู่ TM เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่ากลัวเขาเสียหน้าไง
อ่าอ่า
อ๋อไม่เป็นไรบ้างดีนะดู
แล้วผมก็ไม่เคยไปขัดเขาไม่ขัด
ก็ไปเลยก็ที่ไม่มีปัญหาเนี่ยช่องมุสลิมเราอยู่แล้วครับ
ครับ อาจารย์ฟูอาร์ตผมก็เลยงงหรือว่าผมไปแอบออกตอนไหน
อืม ครับ
ถ้าผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วต้องตัดอวัยวะบางส่วน ต้องทำอย่างไร อ๋อโอเคเข้าใจแล้วฮะน้องเขาเอาสเปซมาผิดถ้าผู้ป่วยเป็นเบาหวานแล้วก็ต้องตัดเมื่อเราตัดอาจารย์เนี่ยตัดขาทิ้งขาเนี่ยต้องเอาไปทำอะไร
ไป
ที่ตัดไปแล้วอะ
เอาไปฝัง
ฝัง
แต่ไม่ต้องละหมาด
อ๋อไม่ต้องกระฝันไหม
ไม่ต้องก็ห่อผ้าเนี่ยปกติอยู่แล้วห่อผ้าอย่างนั้นก็ห่อผ้าแล้วก็ไปฝัง
อืม
แต่ไม่ต้องละหมาด
ฝังในที่ไหน
ก็ฝังที่กูโบก็ได้ฝังที่ไหนก็ได้แต่ว่าที่กูโบเนี่ย
ที่ไหนก็ได้เลย อืมอืม
ดีกว่า นะที่กูโบมันจะเป็นที่ศูนย์รวมแต่ที่ไหนก็ได้พูดถึงกันนะเพราะสมัยเนี่ยมันไปฝังที่ไหนหมาเนี่ยมันจะขึ้น ขอโทษนะเอาไปคุยอะไรก็เอาเป็นที่ไป
หมามันก็ไปคุยอ่ะนะ เอามีคำถามเพิ่มหน่อยแล้วต้องเป็นที่เดียวกับที่ในอนาคตถ้าเราเสียชีวิตเราต้องไปอยู่ที่นี่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ต้องไปต้องไปเผื่อไว้นะ
ไม่เกี่ยวคนละอย่างใช่ใช่ใช่
โอเค
แต่ก็ย้ำว่าไปฝังเฉยๆไม่ต้องละหมาดเพราะอะไรอ่ะ เพราะเจ้าของขาเขายังอยู่
อ่า
<laughs> ลองมาฟิลาฮูว่าทำพูด
<laughs> ขอดุอาเขามาขอดุอาอีกแล้วยุ่งเลยเว้ย
ไอ้เจ้า ยังไม่ตาย
เออยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ฝังอย่างเดียวครับ
ถ้าเด็กที่แท้งมีอายุครรภ์1 ถึง 2 เดือน
อ๋ออันนี้
นี่มาลาอิกะฮ์เนี่ยได้เป่าวิญญาณเรียบร้อยแล้ว
ยังครับ120วันถึงจะเป่า
นี้อาจจะมีทัศนะหลายทัศนะเลยนะ
ใช่ใช่อันนี้มีขัดแย้งอันนี้ขอโทษแต่ว่าผมเลือกในฐานะที่บอกว่า 120วันถือว่ามี
อืม ครับผม อืม ครับเพราะมีทัศนะวันนั้นเช็คก็อาจจะยกอีกทัศนะนึงมา 40 วันนะครับ
ใช่ใช่ ได้ยินเหมือนกัน
เด็กคนนี้จะวิงวอนให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นั้นได้เข้าสวรรค์หรือเปล่าครับ
ถ้าแท้งเนี่ยมีหลักฐาน ก็มีมหานบีตาย 3คนเลยนะ
อืม ครับ
แล้วก็สอบถามว่าสองคนสองคนก็เช่นเดียวกัน
อืม
นะครับแต่เอาเป็นว่าคนที่ ได้คลอดลูกเมื่อวันที่ไปเชียงใหม่พี่น้องก็ถามประเด็นนี้เหมือนกัน
ครับ
ต้องรู้สึกจะสี่ท้องอะ
โอ้โห
นะเขาเรียกท้อง
แท้ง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 
แท้งนอกมดลูกหรือไงประมาณนี้
อืม
เขาเป็นโรคอะไรนะ
ครับผมครับผม
ผมก็โอ้ให้
ล้อให้ริสกีนะแสดงว่า
ให้อดทนนะบอกให้อดทนและอินชาอัลลอฮ์ขอดุอาเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ให้ใหม่
คิดดูนะมีลูกเนี่ยคอยไปกวักมือเรียกถึง 4 คนนะ
อืม ใช่ใช่
อันนี้ก็ต้องมองในมุมนี้เพราะว่าสิ่งที่เกิด เห็นอาจารย์มุริดบอกว่าซอฮาบะห์เป็นคำพูดของซะลัฟใช่ไหมฮะที่บอกว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับมุมินเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดี
อ๋ออันนี้นบี
นบีเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
บอกว่ามุมินเนี่ยแปลก
อืม
มุมินเนี่ยแปลกหรืออาจจะคนละหะดีษก็ได้นะ
ครับ
มุมินเนี่ยแปลกถ้าหากว่า ข้อความดีมาประสบกับเขาก็เป็นเรื่องดี
อัลฮัมดุลิลลาห์
นะความชั่วประสบเขาก็เรื่องดี นะ
นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ อัลฮัมดุลิลลาห์
อันนี้ของอิหม่ามมุสลิมนะครับ
ครับผม จากอิสลามหนทางที่เที่ยงตรงนะครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับบังฮุเซนอาจารย์มูริด
สลามตุรกาโตครับ
ยังจำผมได้ไหมที่ถามเรื่องญิฮาดครับ
อ้าว
พอดีหลังจากคืนนั้นผมไปถาม หลังจากคืนที่ผมไปถามเนี่ย2 วันถัดมาเนี่ยผมฝันว่าผมเห็นใครบางคนใส่โต๊บยาวสีขาวโพกผ้าสบั่นสีขาวมีเคราใบหน้ามีรัศมีมากเลยครับผมเห็นผู้ชายคนนั้นผมเดินไปให้สลามพร้อมถามว่าท่านมาทำอะไรและเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแต่เราสองคนล่ะท่านก็ตอบว่านี่คือมุฮัมมัด อขอมาอัพท่านก็ตอบว่านี่มุฮัมมัดหมายถึงผู้ถามนะเขาชื่อมุฮัมมัดนะผู้ถามนะไม่ใช่เขานะไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในนั้นนะ
มุฮัมมัด
เจ้าจงทำตามที่เจ้าใฝ่ฝันเถอะผมก็ยิ้มและรู้ทันทีว่ามันหมายถึงอะไรผมเลยบอกไปว่าแน่นอนสักวันหนึ่งผมจะไปญิฮัดในหนทางของพระองค์จากนั้นท่านก็ยิ้มพร้อมกับพูดว่าฉันเห็นเจ้าในฐานะผู้ที่ตายชะฮีดจากนั้นผมก็ตื่นขึ้นพร้อมกับด้วยความงงพร้อมกับดีใจจนน้ำตาไหลอยากทราบว่าเป็นรุยาหรือเปล่าแล้วผมควรทำอย่างไรดีครับขอเราคุ้มครองบังฮูเซนอาจารย์มุรีด้วยนะครับวัสสลามจากปัตตานี
จับกรณีด้วยโอ้โหทำละคำถามนี้ ไปถามวันไหนวันจันทร์
วันจันทร์ในรายการโรคมืดนะครับเช็คแล้วก็ต้องรบกวนคุณปัตตานีเนี่ย
ครับ ครับ ต้องฟังวันจันทร์ด้วย
โทรศัพท์เข้ามาถามนะครับ
เข้ามาแล้วก็แกก็จะซัก
เช็คจะซักหน่อยครับแล้วก็จะรู้เช็คบอกว่าฝันที่เป็นรุยาเนี่ยก็จะมีอาลามัตชัดเจนนะครับหนึ่ง
ใช่ คือบางทีบางอย่างบางทีแกถามกันไปผมนึกว่า เราคิดไม่ถึงนะ เช่นเสื้อเนี่ยเสื้อสีอะไรอย่างเงี้ยเราถามนะเสื้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็งงเนี่ยคือวิชาไงคือคนที่เรียนรู้มาก็จะเป็นแบบนี้นั้นท่านถามแกโดยตรงดีกว่าอันนี้ผมไม่ทราบ
ครับ ก็แจ้งนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไหนๆก็ให้ความรู้ตรงนี้เช็คบอกมาบอกว่า ผู้ที่ฝัน แล้ว แปลกใจคิดว่าเป็นรุยาเนี่ยหนึ่งคือจะต้องมีความชัด ฝันเนี่ยจำแม่นทุกกระเบียดนิ้วเหมือนดูทีวี
แม่นเลย นี่ก็เนี่ยเหมือนกับก็นี่ก็จำเยอะเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเช็คเขาซัก
เดี๋ยวจำเนี่ยเดี๋ยวต้องซักอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือฝันเนี่ยมันจะรู้สึกมีความอิ่มเอิบหรือว่ามีความพิเศษในความฝันรู้สึกแปลกไม่เหมือนฝันที่เคยฝันมานะครับถ้าท่านรู้สึกอย่างนั้นวันจันทร์ที่จะถึงนี้โทรเข้ามาในรายการนะครับ
อืม อืม อันเนี้ยหลัก มาเลย
พี่น้องอย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่พี่น้องจะเขียน
คือ SMS นี่เอาออกดีกว่าไหม
SMS เข้ามา เอาคำว่า SMS ออกได้ไหมครับ
ออกดีกว่าคือพี่น้องพอเจอ SMS เนี่ย คือมันผู้ใหญ่ก็ไม่
บางคนผู้ใหญ่เนี่ยพิมพ์ไม่ผมก็เองก็ไม่พิมพ์นะแม้ว่าผมจะยังวัยรุ่นเนี่ยผมก็ไม่พิมพ์
ใช่ใช่
นะครับช่วยเอา SMS ออกไปจะเป็นก็ขอบคุณอย่างมากนะคุณอนัสบินโอฮะ นะครับช่วยเอาคำว่า SMS ออกให้หน่อยนะครับ
ครับ เดี๋ยวพี่น้องก็จะ อันนี้มีตัววิ่งของงานใต้ร่มเงาด้วยครับ
ใช่
เสาร์นี้ได้ใช่ไหม
เสาร์นี้แหละฮะ เสาร์นี้ละ
มีผมด้วยนี่
มีฮะที่แรกก็ไม่มีหรอกเก่งใจ ออกไปแล้วครับอัลฮัมดุลิลละห์คุณอนัสทำได้ยังไง นะฮะสุดยอดจริงนะฮะ
เดี๋ยวแกก็ไปนอนละ
เดี๋ยวแกหมดหน้าที่ของแกนะลูกหลานชาวปัตตานีภูมิใจมากคุณอนัสบินโอนะฮะ
<laughs> เมื่อที่ละ โอ้โหครับ
คุณจูดี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์และบางฮุเซนั
คร บอัสสลามครับ
เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยนิดนึงพี่น้องที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายหรือพี่น้องที่ไปร่วมงานอยู่มาวาฮิดะโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับอยากให้พูดถึงหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเจอจามูริสที่มาเสนแล้วได้คุยกันยังไงรู้สึกปลื้มไหมมีความสนุกสนานกับงานได้ความรู้อย่างไร
ครับ ครับ
นะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับอยากได้ยินซักสายหนึ่งนะครับจากพี่น้องทางเหนือ
ไม่รู้ว่าอาจจะเพลียบุญกันไป
เป็นไปได้เหมือนกัน
อาจจะไปขายของก็เป็นหวัดกันไป นะ
ก็ไปโทรมาหน่อยนะครับอาจารย์มูริสอยากได้ยิน
ก็ดูเราดู White Channel อยู่
ดู
ดูไงก็ดูเราด้วยถามตอบ
เลย ใช่
แต่วันนี้อาจแกไม่ไหวอะมือ
ไม่ไหวดิ
อ๋อไหวเหรออ๋อ
โทรมาหน่อยครับมาเลยเห็นไหมฮะแต่เป็น SMS ผมนะฮะ
ฮะ อ่ะคุณจูดี้นะครับ
จูดี้บอกมี3ข้อนะครับให้สลามมาด้วยนะครับว่าอะไรกุมุสลาม
ครับวะอะลัยกุมสลามครับ
ข้อแรกเวลาทำงานบ้านต้องเดินเข้าห้องน้ำหลายรอบมาก ก็เรียกว่าไปอาจจะไปเปลี่ยนผ้าไปซักผ้าเช็ดพื้นน่ะ ก็ต้องเข้าไปบิดน้ำไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออก
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าปวดฉี่แล้วก็ไป
เอา ไม่เกี่ยวกับเวลาทำงานบ้านนะฮะ
ไม่เกี่ยว อ๋อครับ
เราต้องกล่าวดูอาทุกรอบเลยหรือเปล่า
อ๋อเอางี้ก่อนดูอาเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นวาญิบหรือซุนนะห์ก่อน
สุนนะ
เป็นซุนนะห์ เป้าหมายของการขอดุอาคือให้พ้นจากยินและก็ชัยฏอน
อืม
ถูกไหม
ถูก
อันนี้คือเป้าคือเป็นสุนนะสองผลดีคือ
ครับ
ชัยฏอนตัวผู้ตัวเมีย
ใช่
นะประเด็นต่อมาก็คือว่า ถ้าเราเข้าห้องน้ำแบบต้องเข้าออกเนี่ย
อืม
มัน ไม่ได้มีเป้าไหนเข้าไปอยู่
ครับ
นะการอ่านเที่ยวเดียวถือว่าพอเพียง
ครับ
นะแต่ถ้าขยันอ่านทุกรอบก็ไม่ว่ากัน
อืม
นะครับ
ครับก็ถ้าอ่านได้ทุกรอบแจ๋วเลย
แจ๋วเลย
แต่ถ้ามัน
เพราะมันต้องเข้าเข้าออกออก
เข้าออก
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าการขอดุอาเข้าห้องน้ำคือเข้าไปอยู่ และพ้นจากชัยฏอนตัวผู้ตัวเมีย
แต่แปลกนะแปลกอาจารย์พูดถูกเลยนะเรื่องของการเข้าห้องน้ำเวลาเข้าไปเนี่ยมันมักจะหัวเราเนี่ยถ้าเราไม่อ่านดูอาป้องกันเนี่ยนะ เข้าไปแล้วคิดแต่เรื่องอะไรอะไรที่มันอะไรอะไรอ่ะ
นั่นแหละมันเยอะแยะเลยพอออกมาเนี่ย
เออ
ไอ้ที่แปลกกว่านั้นเวลาผมสอนเนี่ยล่าสุดที่สอนเรื่องของ24ชั่วโมง
ครับ
ก็ถามพี่น้องว่าดูอาหลังจากเข้าห้องน้ำสั้นด้วยนะ
อืม
แต่ความหมายงงไหมกุฟรอนนะกะ
อืม
ขอร้องอภัยโทษ ก็เป็นคำตอบไงคำตอบที่คุณฮุเซ่นพูดอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ ใช พอเข้าไปเนี่ยโอ้โหจิตใจ เรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยมันออกมาหมดในเรื่องอารมณ์ใฝ่ต่ำเนี่ย
มัน
ผมรู้สึกเหมือนเงี้ยนะเข้าไปในห้องน้ำเหมือนกับแบบถ้าเราไม่อ่านนะชัยฏอนมันจะวิ่งเข้ามาลุมเราเลยอ่ะปึ้ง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 
ก็ คืออย่างนี้ไง ฮุเซนชัยฏอนเนี่ยทั้งตัวผู้ตัวเมีย
อืม
นบีเพราะในสำนวนหะดีษบอก
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดไม่ขอ ชัยฏอนก็มานั่งดูด้วย
มาดูเราด้วยใช่
ชัยฏอนตัวเมียบอกตัวเองดูดิ อึยาวๆ <laughs> นั่นน่ะถั่วงอกด้วย
อันนี้รับไม่ได้
<laughs> เอาก็ไม่ได้กล่าวดูอา
อ๋อครับ
ครับว่าชัยฏอนมันก็นั่งดูอย่างเงี้ย
เออ ก็คงไม่ได้ดูอย่างเดียวด้วยแล้วก็มาเป่าหูมาอะไรต่ออะไรด้วย
แน่นอนเพราะและที่สำคัญมือมันสองแรงบวก คือถ้าตัวเดียวยังพอลุ้นเหมือนกับสามีภรรยาแต่ช่วยทำมาหากินใช่ไหม
อืม ใช่ อ่า
เราไป ถนนคนเดินท่าแพสามีภรรยาช่วยกันขายเขาแหมรู้สึกแข็งขันและนี่ก็เหมือนกันสามีภรรยา
อืม
หรืออาจจะไม่ใช่แต่เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมีย
มา
มาโหทั้งมาดูทั้งมา
โมโห ไม่
ทำให้เรารู้สึกทั้งมา
ใช่
พูดในสิ่งที่
นบีไม่ค่อยบอกถึงขอดุอาให้พ้นจากชัยฏอนตัวเมียนะยกเว้นในห้องน้ำมันต้องมีอะไรพิเศษ
อืม อ่า ครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องทำได้ทำเลยนะครับ
ทำเลยครับ
ทำไมดูอาหลังตื่นเนี่ยถึงได้บอกว่าตอนที่เรานอนเราได้ตายไปแล้วล่ะคะ
อ๋ออันนี้ ผมก็สอนที่24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงคืองี้
สินหอ ครับ
อันนี้ซอฮาบะห์พูดนะครับว่า ซอฮาบะห์หรืออุลามะเนี่ยวัลลอฮุอาลัมแต่ประโยคหนึ่งก็คือว่าการนอนเนี่ยเป็นน้องชายของการตาย การที่เราต้องตื่นขึ้นมาแล้วขอดุอาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราการหลับเนี่ยคือการตาย ตายแบบตายเล็กอะ
เขาเรียกตายเล็ก
ตายเล็กตายเล็กๆเพราะเราไม่รู้สึกตัวเลยถ้าเราไม่รู้สึกตัวไม่ตื่นเลยล่ะ ก็อายันเลยไหลตายไปเลยฉะนั้นเวลาตื่นขึ้นมาอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ให้เราฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญวะอิลัยฮินนูชูแล้วเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้เรา
เช่นบอกว่าเวลาที่ตายอ่ะวิญญาณเราจะออกจากร่าง แล้วก็ล่องลอยไปแต่เราจะจับเอาไว้ ถ้าเราให้กลับมันเราถึงได้กลับ
ทำไมกลับล่ะ
ถ้าไม่ได้กลับก็ไปเลย
ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ที่ได้ตื่นอายานาเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็เป็นเราหลังจากที่เราตายไปก็คือเรานอนก็คือน้องชายของการตายการนอนเนี่ยเป็นน้องชายของการตาย
ครับ ครับนะฮะชัดเจนมากนะครับ
ครับ
เอาสุดท้ายก่อนที่จะเบรกสำหรับเบรกนี้นะครับ
อีกข้อหนึ่ง
การตอบโต้ที่ดีที่สุดเมื่อมีคนด่าอัลเลาะห์หรือด่าอิสลามต่อหน้าเราเลยนะฮะในฐานะที่เราเป็นมุสลิมีนค่ะ
อ๋อ
กรณีที่เขาตั้งใจหาเรื่องเลย ตอบโต้อย่างไรดีที่สุดคะเยซากัลลอฮ์
ก็ดูบรรยากาศ คุณจูดี้เนี่ยเป็นผู้หญิง นะแล้วก็ เราก็สามารถชี้แจงกับเขาเลย
ครับ
คุณพูดอย่างนี้ได้ไง คุณไม่รู้ความจริงอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถพูดแบบนี้ได้ ฉันสามารถชี้แจงให้ได้อ่ะคุณนะถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเราก็บอกขอโทษค่ะคุณพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวรอหนูสักแป๊บนะเดี๋ยวหนูจะหาเพื่อนผู้ชายมาคุยกับพี่
อ่า ครับ
ไอ้อย่างนี้ คือในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงก่อน แล้วก็ที่สำคัญคือดูบรรยากาศ เราได้แค่ไหนถ้าเราไม่สามารถพูดได้เลยเพราะพูดแล้วจะเกิดอันตรายเราก็ต้องถอยมาก่อน แล้วก็หาคนที่อะไรล่ะที่เป็นสามารถปกป้องเราได้หรือคุ้มครองเราได้หรือพรรคพวกกันเพื่อนฝูงพาไปหาเขาเลยและคุณพูดอย่างนี้ไม่ถูก แต่ต้องดูบริบทนะว่ามันเป็นยังไง
ไม่จำเป็นที่เราจะเห็นมีคนว่าอิสลามแล้วต้องเข้าไปเคลียร์เลย
อย่าพึ่งอย่าต้องดูบรรยากาศว่าหนึ่งผู้ถามผมถือว่าเอาบรรยากาศของผู้ถามเพราะผู้ถามเป็นผู้หญิง
ดูบรรยากาศหน่อย
ถ้าหากว่าเราเข้าไปแล้วแน่นอนเป็นผู้ชายเนี่ยด่า เราแค่ชี้แจง แต่ถ้าดูแล้วมันจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือทรัพย์สินหรือด้วยเหตุหรือชีวิตเนี่ยเราก็ละไว้ก่อนแล้วผ่าออกมาก็ลูสลามาเมื่อเขาด่าเมื่อปุ๊บเราขอออกมาก่อนนะแล้ว
ก็เอาชนะหัวใจเขาด้วยความดี
ครับ
ดีที่สุดนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เรารู้จักตรงนี้ปุ๊บเราก็พาถ้าเป็นเพศเดียวกัน
เขามาปุ๊บเราต่อยเปี้ยงเลยอย่างเงี้ยมันก็
เอาไม่ถ้าเป็นเพศเดียวกันก็เราชี้แจงได้แต่ถ้าเป็นต่างเพศนี่ให้ผู้ชายไปคุย
ครับ ครับ
เราอย่าคุยครับ
ครับ นะครับอาจารย์โอเคไม่ได้แล้วนะครับอาจารย์พูดถึงประตูท่าแพเหลือไปเห็นแหวนใหม่อีกแล้วเดี๋ยวต้องขอเคลียร์กันหลังเบรกหน่อยนะฮะ <laughs> มายังไงเนี่ยไม่ปรึกษาเลยนะครับขออนุญาตเบรกแป๊บหนึ่งครับ
10 ท่านที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ รับประกันการเข้าสวรรค์ของพวกเขา 5 ท่านแรกคือ
أسمع الأكوان اقرأ كلام الله.